เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำการใส่หย่องนะครับ ให้สังเกตนะครับหย่องมันจะมีฝั่งหนึ่งที่หนากับฝั่งหนึ่งที่บางกว่า นะครับ คราวนี้เวลาเราหันไวโอลินเข้าหาหน้าเรา เราจะให้ฝั่งที่บางกว่าอยู่ ขวามือเรา ถ้าไวโอลินหันหน้านะครับ หันหน้าเข้าหาเรา ส่วนฝั่งที่หนาก็อยู่ซ้ายมือ คราวนี้เวลาการใส่นะครับ เราสังเกตตรงนี้นะครับ จะมี อันนี้เขาเรียกว่าตีนของหย่องนะครับ มุมหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ มันจะมีหยัก หยักสองหยักเห็นไหมครับ มุมหนึ่งของหย่องจะตรงกับหยักตัวนี้ อีกมุมหนึ่งจะตรงกับหยักนี้นะครับสองฝั่งมันจะมีหยัก นั้นมันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีเลย นะครับอ่าหยักหนึ่งเราจะอยู่ตรงตรงตรง ตรงหยักนี้นะครับ ตีนของหย่องครับฝั่งหนึ่งจะอยู่หยักนี้ อีกฝั่งหนึ่งของหย่องก็จะอยู่หยัก หยักข้างนอกตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งมันก็ตรงกันเลย balance กันเลย นะครับเวลาคราวนี้เราเวลาใส่เราต้องหย่อนสายก่อนนะครับ หย่อนให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็เอาหย่องนะครับ ใส่เข้าไปตรงกลาง นะครับ รอบนะครับ ฝั่งที่บางกว่านะครับ ฝั่งที่บางกว่าจะอยู่สายเส้นเล็ก ส่วนฝั่งที่หนากว่าจะอยู่สายเส้นใหญ่ นะครับ ก็คือขวาซ้ายมือของเรา อ่าเราก็เราก็ตั้งเลย นะครับ เอาให้ ตีนของหย่องนะครับ ตรงกับมุมตีนตรงกับหยัก นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย เอาให้ตรง โอเค แล้วก็ขยับซ้ายขวานะครับ เล็งให้สายมันตรง อ่า แค่นี้แหละครับการตั้ง คราวนี้นะครับ เวลาเราบิดสายไป นี้นะครับ หย่องมันจะค่อยๆล้มมาอย่างนี้ มันจะค่อยๆล้มลงมาเพราะสายมันดึงครับ เวลาเราตั้งสายเยอะ อ่า ถ้าเราตั้งสาย ไม่เยอะมันจะไม่ล้มอะครับ แต่ถ้าเกิดเราตั้งสายเยอะมันจะล้ม คราวนี้ให้เราใช้นิ้วโป้งครับ อย่างเงี้ย ดันขึ้นมา อ่า ไม่ต้องหย่อนสายนะครับ ดันอย่างนี้ได้เลย สามารถดันเลยให้ให้หย่องตั้งฉากพอดีนะครับ เราเล็งแล้วมันตั้งตรงพอดี แค่นี้ครับการตั้งหย่อง